สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ผมจักรินรถปลดป้ายนะครับผมขออนุญาตนะครับ มาไลฟ์สดนะครับหรือทำคลิปนะครับผมก็ ขอประทานโทษนะครับผมพี่น้องนะที่รบกวนหน้าเฟซ นะครับทุกท่านเลยนะครับผม หรือทาง YouTube นะครับ <coughs> ทาง ไลน์ ก็ดีนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมมีรถมานำเสนอเป็นปีห้าห้าสี่นะครับเกียร์ออโต้นะครับผมเครื่อง พันหก นะฮะ คันนี้ <coughs> ขายที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม พี่น้องท่านใดที่มองหารถไว้กลับบ้านนะครับปีใหม่นะฮะ ก็ทักทายเข้ามาได้นะครับคันนี้ภาษีหกหกนะครับไม่ขาดนะครับผมคันนี้ นะฮะเราต่อให้เรียบร้อยนะครับผม ออปชั่นรถคันนี้ก็คือนะครับก็มีชุดแต่งรอบคันนะครับผมแล้วก็มีฟิล์มมีอ่าเบาะใหม่นะครับมีสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังแล้วก็บันไดแล้วก็สปอยเลอร์นะครับ คันนี้ที่ติดตั้งติดตั้งให้แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับผม มีเบาะใหม่นะครับออปชั่นคันนี้นะครับราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม เป็นเกียร์ออโต้แท้โรงงานนะครับคันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซีรุ่นตัว J นะครับผมมีคนถามเข้ามาเยอะนะครับว่าตัว J กับตัว E แตกต่างกันยังไงนะครับก็จะมาเรียนนำเสนอนะครับตัว J กับตัว E ก็คือความแตกต่างก็ก็จะมีดังนี้นะครับคือหนึ่งมีไฟสองแผ่นที่ตรงเพดานหลังคานะครับแล้วก็ด้านหน้าก็จะมีตัวกล่องกันล้อล็อกหรือ เอ บี เอส นั่นเองนะครับระบบอย่างอื่นเหมือนกันหมดนะครับในในของ Toyota รุ่นนี้นะครับผมก็จะเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็ พี่น้องก็ตัดสินใจเอานะครับผมว่าควรซื้อแบบไหน นะครับแต่มันก็ดีทั้งสองอย่างนะครับเคลียร์เพิ่มออปชันเข้ามาเองนะครับระบบไฟฟ้าอะไรก็เหมือนกันทั้งทั้งคันแล้วก็ระบบดิสด้าสี่ล้อเหมือนกันหมดเลยนะครับผม นะไม่แตกต่างนะครับก็ <coughs> ไม่ไม่แตกต่างนะครับผม มันก็จะเพิ่มแค่ออปชันเข้ามานะครับ คันนี้สภาพดีนะครับผมนะฮะพี่น้องไม่ต้องกังวลนะครับผมเกียร์นิ่มนะครับคันนี้พร้อมขับทางไกลได้เลยนะครับผม มีเอกสารพร้อมโอนนะครับ มีค่าส่งตามระยะทางนะครับผมนะฮะ คันนี้ก็ ล้างทุกวันนะครับพอดีมันติดถนนเนาะมีฝนมานะครับ ก็เกือบทุกวันเลยนะครับล้างเกือบทุกวันนะครับผม คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดูโอนะครับผมเกียร์ออโต้นะครับเป็นเครื่องวาล์ว automatic นะครับผมตัวนี้นะฮะ พี่น้องท่านใดมองหารถใช้นะครับผมก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะครับผม นะหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทราคานี้ไม่ลดนะครับเน้นขายเงินสดนะครับผม มีคนถามมาอีกเหมือนกันนะครับว่าไฟแนนซ์มีรับไหมนะครับก็มีรับเป็นบางไฟแนนซ์นะครับผมแต่จะให้ยอดที่ไม่เยอะนะครับไม่แนะนำให้จัดนะครับผมแนะนำซื้อสดเลยจบกว่านะครับ อ่า รถคันนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นแท็กซี่ปลดป้ายมาก่อนนะครับผมคันนี้นะฮะบอกพี่น้องไว้นะครับผมนะฮะบางคนบางท่านยังไม่รู้นะครับ ก็เอาสำหรับที่ท่านอ่า พอใจซื้อนะครับผมก็ตัดสินใจเอานะฮะว่าซื้อไปแล้วจะเป็นยังไงนะครับผมก็โอ้มีฝุ่นนะฮะ สวยๆนะครับผมพี่น้องอันนี้คือเบาะผมหุ้นผมหุ้มตรงกับแผงอ่าคอนโซลครับจะหุ้มเป็นสีเดียวนี่ก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดเดี๋ยวรอให้เขามาทำความสะอาดนิดนึงนะครับผมพี่น้อง รถเพิ่งเอามาเมื่อวานนี้นะครับผมนะฮะ <coughs> สวยๆนะครับผม อันนี้เราหุ้มเบาะให้หมดเลยนะครับผมนะฮะนี่นะครับ นี่นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผมขอบคุณพี่น้องทั่วประเทศนะครับ ผมที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ อย่าลืมนะครับผม <coughs> นะครับมาดูรถกันก่อนได้นะครับ ที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ผมตัวนี้เราก็หุ้มให้ด้วยนะครับ ผม หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์เก้าสาม สามเจ็ดสาม หกหนึ่งสองหกนะครับ พี่น้องท่านใดต้องการรถไปใช้ปีใหม่นะครับ ผมหรือจะ หารถกลับบ้านนะครับ ผมมีบริการคิดบริการส่งตามระยะทางนะครับ ผมพี่น้องนะฮะรถเราทดลองวิ่งทางไกลมาแล้วนะครับ ผมเครื่องเกียร์ดีทุกคันนะครับ ผมไม่ต้องห่วงนะครับ นะฮะขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผมขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ ผมสวัสดีครับ ย้ำย้ำอีกครั้งย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ พี่น้องนะครับ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ผมถามว่าดูรถได้ที่ไหนนะฮะ ก็มาดูรถได้ที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็เป็นเบอร์ไลน์นะครับศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะครับ ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผมมาดูรถได้ที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ ผม อู่บ้านนอกนะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับนี่ อ่ะพี่น้องขออนุญาตพักการถ่ายคลิปไว้ก่อนนะครับ น้องหมานะครับ